ขอเขาแต่งงานก็ขี่ควายไปกันสองตัวมี ควายของไอ้คล้าควายของไอ้แว่นเราก็ขี่ตัวนำของ แว่นก็ขี่ตัวตามแล้วมันควายตัวหลังมันจะไปขวิดขาของควายตัวข้างหน้าควายตัวข้างหน้าก็เลยป้องกันตัวในการใช้ขาหลังทั้งสองข้างกระโดดเตะหน้าไอ้ควายตัวหลังซะ เราก็นั่งอยู่ข้างบนแล้วก็เลยลอยขึ้นบนฟ้าฮะแล้วเราก็ร่วงลงมาใส่พื้นที่เป็นยางมะตอย ก็เลยกล้ามเนื้อไหล่ฉีกก็เลยเดี้ยงไปครับ สุดท้ายวันพ่อแห่งชาติพ่อแม่ผมพี่น้องผมก็ต้องไปกินข้าวที่โรงพยาบาลวิภาวดีรังสิตเป็นการฉลองวันพ่อที่ผมประทับใจมาก นั่งดูพลุที่ระเบียงโรงพยาบาลนี่
ขอแสดงความยินดีกับพี่ปอด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้น ติดตามฉากนี้ได้ในมนต์รักลูกทุ่งนะครับ เป็นอะไรที่เราทุ่มเทกันมากครับผมเพื่อทุกๆคนเลย แต่ผมถามจริงๆก็คือนี่คือเขารอตอบผมเลยเหรอ จริงเหรอแล้วมันจะทันเหรอ
เขาอยากเห็นหน้าคุณอ่ะ
ก็จะเดินไปเซ็น
ไปทำงานต่อ